หยุดเสียเงินแพงๆไปกับการรักษาคอเลสเตอรอล ความดันโลหิตสูง แค่ใช้สูตรนี้ดีขึ้นใน เจ็ด วัน คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับสูตรอมิชที่โด่งดังนี้ไหม มันเป็นสูตรที่สามารถใช้รักษาโรคต่างๆได้มากมายในเวลาเพียงไม่นาน และยังช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อีกด้วย นี่คือสูตรมหัศจรรย์ที่สามารถลดความดันโลหิตสูง และยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลสูงได้ ในเวลาเพียง เจ็ด วัน และคุณจะทึ่งกับผลลัพธ์ที่ได้ สิ่งที่ดีที่สุดในการรักษานี้คือ มันเป็นสูตรที่ทำง่ายมาก และนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ ส่วนผสม ขูดขิงหนึ่งชิ้น กระเทียมขูดหนึ่งกลีบ น้ำแอปเปิลไซเดอร์หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ วิธีทำ เพียงแค่ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องปั่น และปั่นผสมเป็นเวลา สามสิบ วินาที ด้วยความเร็วสูง จนเข้ากันดี จากนั้นให้นำส่วนผสมใส่ขวด และนำเข้าตู้เย็นเป็นเวลา ห้า วัน วิธีใช้ เราแนะนำให้คุณบริโภคส่วนผสมนี้ หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนอาหารเช้า และ หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนอาหารค่ำเท่านั้น ไม่ควรใช้เกินวันละ สาม ครั้งต่อวัน คุณจะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่ได้ มันจะทำให้ระดับความดันโลหิตและคอเลสเตอรอลของคุณลดลง และคุณจะรู้สึกสดชื่นและเต็มไปด้วยพลังงาน อ้างอิง เอช บี ไลฟ์เฮลตี้ ดอท คอม แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ ดอท คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ